<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าสี่ท่านนะครับอ่าเป็นยันม่านะครับ เป็นยันม่าสี่ท่านนะครับ มียันม่าห้าสิบแรงอุตรดิตถ์นะครับ ขอบคุณ FC ทางอุตรดิตถ์ครับ แล้วก็ยันม่าสี่สิบเก้าครับ อันนี้ก็ขอบคุณ FC ทางอาขอนแก่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงครับ ขอบคุณ FC ทางสุรินทร์นะครับ อุดหนุนรถสวยๆนะครับ แล้วก็โซลิดครับยันมาโซลิดเก้าสิบ แรงครับอขอบคุณ FC ทางภาคใต้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้ง สี่ ท่านครับลูกค้ากลุ่มยันมานะครับ ที่อุดหนุนรถยันมาสวยๆจากดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณ FC ที่อุดอ่า อ่าเพชรบูรณ์ ขอบคุณ FC ขอนแก่นขอบคุณ FC อีกหลายท่านครับ ที่อุดหนุนคูโบต้านะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็รถของดีเยี่ยมออกอ่าอ่าไปให้ลูกค้าค้าให้ลูกค้าใช้เยอะเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าขอบคุณ FC ทุกท่านที่อุดหนุนรถสวยๆจากดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็อัปเดตครับ อัปเดตสินค้าที่ลูกค้าจองไว้นะครับ ที่ทำการตรวจเช็คเรียบร้อย พร้อมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เป็นยันม่าสี่คันนะครับ ขอบคุณ FC ทั้ง สี่ ท่านนะครับ แล้วก็ FC อีกหลายท่านที่เรายังตรวจเช็ครถท่านยังไม่เสร็จนะครับท่านจองไว้อีกสักพักเราเตรียมรถให้ท่านเสร็จ ก็ก็จะมาขอบคุณท่านอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่อุดหนุนรถสวยๆจากดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ รถสวยๆก็จะเริ่มทยอยทยอยเดินทางไปส่งท่านนะครับ อขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ